สโมสรโรตารี่จัดกิจกรรมการกุศลโดยการมอบไม้เท้าขาวให้กับสมาชิกสมาคมคนตาบอดจังหวัดเพชรบุรีจำนวน หนึ่งร้อย อัน เพื่อเพิ่มโอกาสที่ดีให้กับผู้พิการทางสายตาในสังคม กิจกรรมมอบไม้เท้าขาวคนตาบอดจัดขึ้นที่หอประชุมอำเภอท่ายาง โดยมีนางนฤมลวิบูลย์สิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมมอบไม้เท้าขาวจำนวน หนึ่งร้อย อัน ร่วมกับนายกกลันสุทธารม นายกสโมสรโรตารีเพชรบุรี นายภูริทัศน์มีแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี และแขกผู้มีเกียรติซึ่งเดินทางมาร่วมกิจกรรม เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งนายกกลันสุทธารมเปิดเผยว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นกิจกรรมการกุศลที่สโมสรโรตารีเพชรบุรีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาได้รับการช่วยเหลือ ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญเป็นการเพิ่มโอกาสที่ดีให้กับผู้พิการทางสายตาในสังคมด้านนายบุญเชิดปาจันทร์ครูผู้ฝึกไม้เท้าขาวให้กับสมาชิกสมาคมจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าไม้เท้าขาวถือเป็นสัญลักษณ์สากลของคนตาบอด วันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปี ถือเป็นวันไม้เท้าขาวโลก ซึ่งนายบุญเชิดบอกว่าประโยชน์ของการใช้ไม้ขาวนั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อหลักๆ คือ หนึ่ง เป็นการบ่งบอกว่าผู้ที่กำลังใช้ไม้เท้านั้นเป็นคนตาบอด สอง เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกับสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าและตกหลุมบ่อและ สาม เพื่อบอกให้ทราบถึงลักษณะของพื้นผิวที่กำลังเดินอยู่
ไม้เท้านั้นมีประโยชน์อยู่สี่ข้อ หนึ่ง ป้องกันสิ่งกีดขวาง สอง สำรวจพื้นผิว สาม ทำให้การทรงตัวดีขึ้น สี่ ใครก็แล้วแต่ที่ เห็นไม้เท้าขาวอันนี้จะรู้ได้ทันทีว่านั่นเป็นคนตาบอด ก็คือสัญลักษณ์ของคนตาบอดนั่นเอง เทคนิคในการใช้ไม้เท้าขาวนั้นมีทั้งหมดหกข้อ ก็หนึ่ง ลักษณะการจับ สอง ตำแหน่งแขน สาม แกว่งด้วยข้อมือ สี่ ความกว้างของปลายไม้เท้า ห้า การแทนที่ปลายไม้เท้า หก จังหวะการก้าวเดิน ต้องสัมพันธ์กับปลายไม้เท้าทุกครั้ง นี่คือเทคนิคทั้งหมดหกข้อ